เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา คณะสงฆ์จังหวัดสงขลา หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนจังหวัดสงขลา วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และกัลยาณมิตรทั่วทั้งโลก จัดพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด พิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล แด่ผู้วายชนจากเหตุการณ์ความไม่สงบ สี่ จังหวัดชายแดนใต้ ปีที่ สิบแปด ครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบ และพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ปีที่ สิบห้า ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โดยได้ถ่ายทอดออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom Facebook Live และ YouTube ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก พิธีเริ่มในเวลา เก้านาฬิกา โดยได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวชิรมังคลาจารย์ ที่ปรึกษามหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนใต้ เจ้าอาวาสวัดกระพังสุรินทร์ พระอารามหลวง จังหวัดตรัง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และนางสาวสุภาพรเกียรติสุริยงค์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสงขลา ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ก่อนที่จะประกอบพิธี มอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ปีที่ สิบห้า ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จำนวน ยี่สิบแปด กองทุน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของคุณครู ที่เป็นเปรียบดังแม่พิมพ์ของชาติ ที่เสียสละและอุทิศตน เป็นแสงสว่างให้แก่นักเรียน ได้มีความรู้ควบคู่ศีลธรรม ต่อมาจึงเป็นพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชน อันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ที่ทำให้เกิดความสูญเสีย ชีวิต ทั้งพระสงฆ์ ทหาร ตำรวจ และประชาชนผู้บริสุทธิ์ แม้แต่ละรูปแต่ละท่านจะละจากโลกนี้ไปแล้ว ทางคณะจัดงานได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น เพื่อเป็นการรำลึกและอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ผู้วายชนได้ไปสู่สุคติภูมิ พร้อมทั้งได้ประกอบพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีที่ สิบแปด ครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ในการนี้พระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ผู้แทนวัดพระธรรมกาย และกัลยาณมิตรทั่วทั้งโลก ได้กล่าวความในใจ ก่อนที่จะได้เปิดวิดีโอประมวลภาพทบทวนงานฟื้นฟูศีลธรรมโลก จากนั้นคณะเจ้าภาพก็ได้นำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ซึ่งคณะเจ้าภาพบางส่วนได้นำกล่าวถวายออนไลน์ผ่านระบบซูม พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชน พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงาน ก็ได้แปรแถวเข้าสู่ด้านหน้าคณะสงฆ์เพื่อน้อมถวายปัจจัยไทยธรรม ที่ได้รับการสนับสนุนจากกัลยาณมิตรทั่วโลก น้อมถวายแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดภาคใต้ นอกจากนี้พระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ผู้แทนวัดพระธรรมกาย ก็ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงภัยด้วยค่ะ สำหรับพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ และพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชน จากเหตุการณ์ความไม่สงบ จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ณ วัดมุจรินทวาปีวิหาร จังหวัดปัตตานี ปัจจุบันจัดติดต่อกันเป็นปีที่ สิบแปด ครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบ รวมมูลค่าความช่วยเหลือกว่า สามร้อยสาม ล้านบาท และจัดต่อเนื่องจนกว่าเหตุการณ์จะสงบ ส่วนกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ รวม รวมแล้ว สิบห้า ปี มอบแล้วกว่า สามหมื่นเก้าพัน กองทุน เป็นเงินกว่า แปดสิบ ล้านบาท ในช่วงนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะสงฆ์ในพื้นที่ สามร้อยยี่สิบสาม วัด ถึงการจัดพิธีถวายสังฆทาน สามร้อยยี่สิบสาม วัดในครั้งนี้ เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ครับโครงการถวายสังฆทานสามร้อยยี่สิบสามวัดเป็นประโยชน์อย่างสูงนะฮะ อ่าอย่างที่หนึ่งก็คือ เป็นประโยชน์อย่างสูงของพระพุทธศาสนา นะครับ เพราะว่าเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมแล้วก็ เป็นการ ประพฤติปฏิบัติธรรมนะฮะ ของพุทธศาสนิกชนนะฮะพุทธบริษัทสี่ครับ แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจ นะครับของพระภิกษุที่มาอยู่ ทางสี่จังหวัดภาคใต้นะครับก็ต้องขอบคุณมากนะฮะที่ ที่ที่หลวงพ่อท่านได้เหน็ดเหนื่อยนะฮะแล้วก็ทำเพื่อ พุทธศาสนานะครับ แล้วก็ ส่งเสริมพุทธศาสนาเพื่อให้สืบทอด ต่อไปนะฮะเพื่อให้อยู่กับประเทศไทย
เป็น โครงการที่ดีเป็น ทำให้พระ ทุกๆวัดมีฝันและกำลังใจในการประพฤติ ตาม พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา ที่จะยืนยาวต่อไปได้ นับเป็นโครงการที่ดีที่มีโครงการอย่างนี้เกิดขึ้น สร้างขวัญและกำลังใจให้กับชาวพุทธใน สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็อยากจะให้ยืนหยัด คู่กับ ทางภาคใต้ เพราะว่าทางภาคใต้เกิดปัญหา สถานการณ์ทำให้กำลังใจของญาติโยม ที่มีต่อพระพุทธศาสนาเนี่ย จะได้มีขวัญกำลังใจที่ให้ดียิ่งขึ้น เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ก็อยากให้ทุกคน มีศีลธรรมประจำใจ มีหลักคำธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา ให้ยืนหยัด ตลอดไป ก็กราบขอบพระคุณ ท่านอย่างยิ่ง ที่ได้ท่านได้ช่วยเหลือ ศิษยานุศิษย์ ของหลวงพ่อ ธรรมชโย ถึงแม้ท่านจะไม่ได้อยู่ณที่สถานที่แห่งนี้ หรือที่นี่หรือว่าที่ไหนก็ตาม ถ้าท่านย่อมย่อมรับรู้ก็ขอ ขอบคุณถึงกองบุญการกุศลในครั้งนี้ ขอให้ท่านมีเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ขอให้ท่าน อาตมาก็หวังว่าอยากจะให้ท่านกลับมา อยากจะเห็นท่านสักครั้งหนึ่งในชีวิต